พี บี แอล Using ไอ ซี ที เรื่องไฟฟ้าน่ารู้ ตอนความต้านทานไฟฟ้า ความต้านทานไฟฟ้า ความต้านทานไฟฟ้าคือสมบัติของตัวนำไฟฟ้าที่ยอมให้กระแสไหลผ่านได้มากหรือน้อย ซึ่งมีหน่วยเป็นโอห์ม แทนด้วยสัญลักษณ์ตัว อาร์
ปัจจัยที่มีผลต่อความต้านทานของตัวนำไฟฟ้า หนึ่ง ชนิดของตัวนำ สอง ความยาวของตัวนำ สาม พื้นที่หน้าตัดของตัวนำ สี่ อุณหภูมิของตัวนำ
การต่อตัวต้านทานไฟฟ้า การต่ออนุกรม คือการนำเอาความต้านทานหลาย ๆ ตัวมาต่อกัน โดยให้ปลายของความต้านทานตัวหนึ่งต่อกับปลายของความต้านทานอีกตัวหนึ่งดังรูป ไอ รวม เท่ากับ ไอ หนึ่ง เท่ากับ ไอ สอง เท่ากับ ไอ สาม วี รวม เท่ากับ วี หนึ่ง บวก วี สอง บวก วี สาม อาร์ รวม เท่ากับ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง บวก อาร์ สาม
ตัวอย่าง จงหาความต้านทานรวม จากรูปจะเห็นว่าเป็นการต่อแบบอนุกรม ให้นำมาบวกกัน จะได้เป็น สามบวกสี่บวกหกบวกเจ็ด เท่ากับ ยี่สิบ โอห์ม
การต่อแบบขนาน คือ การนำเอาความต้านทานหลาย ๆ ตัวมาต่อกัน โดยให้ปลายข้างหนึ่งของความต้านทานทุก ๆ ตัวต่อรวมกันที่จุดจุดหนึ่ง ส่วนปลายอีกข้างหนึ่งต่อรวมกันที่จุดอีกจุดหนึ่ง ไอ รวม เท่ากับ ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง บวก ไอ สาม วี รวม เท่ากับ วี หนึ่ง เท่ากับ วี สอง เท่ากับ วี สาม ไอ ส่วน อาร์ รวม เท่ากับ หนึ่ง ส่วน อาร์ หนึ่ง บวก หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง บวก หนึ่ง ส่วน อาร์ สาม
สูตรการคิดแบบลัด การหาความต้านทานแบบวงจรขนาน หนึ่ง หารลงตัว อาร์รวมเท่ากับมากส่วนด้วยมากส่วนน้อยบวกหนึ่ง สอง หารไม่ลงตัว อาร์รวมเท่ากับ ตัวต้านทานคูณกันส่วนด้วยตัวต้านทานบวกกัน สาม ตัวต้านทานมีค่าเท่ากัน อาร์รวมเท่ากับค่าตัวต้านทานหนึ่งตัวหารด้วยจำนวนแถว
ตัวอย่าง จงหาความต้านทานรวม จากรูปจะเห็นว่าเป็นการต่อแบบขนาน และสามารถใช้สูตรลัดในข้อที่สามได้คือ อาร์ รวม เท่ากับ ค่าตัวต้านทานหนึ่งตัว หารด้วยจำนวนแถว จะได้ ยี่สิบ หาร สอง เท่ากับ สิบ โอห์ม และนำ สิบ หาร สอง เท่ากับ ห้า โอห์ม เพราะฉะนั้น ค่าความต้านทานรวมคือ ห้า โอห์ม
การต่อแบบผสม คือ การต่อความต้านทานไฟฟ้าที่มีทั้งแบบอนุกรมและขนานรวมกันในวงจรเดียว
ตัวอย่าง จากรูปจะเห็นว่าเป็นการต่อแบบผสม ให้คิดในส่วนการต่อแบบขนานก่อน จะได้ แปด หาร สอง เท่ากับ สี่ โอห์ม และนำค่าความต้านทานทั้งหมดมาบวกกัน จะได้ สาม บวก สี่ บวก หก เท่ากับ สิบสาม โอห์ม